Alone into the unknown, can navigate through the dark. I'm searching for a meadow of mine till you came in with the breeze. A feeling rushes over me, spills my heart into the field. I know it, I will be
เออ
yours.
ทำไมไม่ เข้ามาดูเลย
Would you ask for any horse but this one inside your heart?
ไม่มี ไม่กดไลค์ให้เลยสักนิด
I'll give you the saddle
อุตส่าห์เฝ้าคุณให้น้ำเกลือทั้งคืน
of my heart.
ฮะ ก้างติดคอเหรอ
Feeling rushes over me, spills my heart into the field.
สมกับเป็นไอดอล ของฉัน
I know it, I will be yours. Would you ask for any horse but this one inside your
โต ลุกมากินข้าวเช้าได้แล้ว
อ๋อค่ะ
heart?
เร็วๆนะ
I'll give you the saddle of you.
อืม
Ask me if the wind could sing.
อืม
We close our eyes
แกปวดหัวเหรอ
to
เปล่า
เออ
feel
งั้นก็กินข้าวดีๆสิ
and smile.
ไม่กินเดี๋ยวไม่มีแรงนะ คนเราน่ะเสียใจแล้วก็ต้องการพลัง อืม
ไม่ใช่เสียใจสักหน่อยย่าก็
อืม อ่ะ นี่ อืม
เดี๋ยวค่อยกิน
อ้าว อืม
ย่าครับ
ฮะ
เธอไม่ส่งข้อความหาผมเลย ผมก็ไม่กล้าทักไปหาเธอด้วย
ทำไมทักไปก่อนไม่ได้ล่ะฮะ โทรศัพท์แกสัญญาณไม่ดีเหรอ
ผมซีเรียสนะ
อืม
ก็อำนาจตัดสินใจไม่ได้อยู่ในมือผม ก่อนเธอจะไป ผมบอกเธอไปแล้ว
บอกว่าอะไร
บอกว่า ผมชอบเธอ
เออ
อย่า
เออ
อย่าทำแบบนี้ผมไม่พูดแล้วนะ
เออ พูดมาพูดมา แกชอบเขาแล้วยังไงต่อฮะ
ก็ไม่ยังไงอ่ะแค่แสดงความรู้สึกก็ไม่มีอะไรต่อแล้ว
เออแล้วเขาบอกว่าต่อไปห้ามติดต่อกันอีกเหรอฮะ
ก็ไม่ใช่หรอกก็ติดต่อกันเป็นเพื่อนกันทำนองนั้นน่ะ
เอ อก็แค่นั้นไงแกพูดออกไปหมดแล้วตอนนี้จะมาทำหน้าบางทำไมล่ะฮะ หน้าหนาหน่อยรุกนิดหน่อย นี่ไม่แน่อาจจะได้คบกันทางออนไลน์ก็ได้นะ
ย่า
เออ
เธอบอกแล้วไม่ชอบรักออนไลน์รักทางไกลอ่ะ
อ่างั้นแกก็ต้องยอมลำบากหน่อยแล้วล่ะยูนานบินไปปักกิ่งปักกิ่งบินมายูนานย่ามีเงินเออย่าเก็บเงินไว้ให้แกด้วยนะ
ย่ามีเงินเก็บไว้ให้ผมเหรอเก็บไว้เท่าไหร่ล่ะ
<laughs> อ่า อ่ะ รอเดี๋ยวแกรอก่อน เออ
แสดงว่าเก็บจริงนะ
เดี๋ยวย่าขอหาแป๊บหนึ่งนะ เออ อ่ะดูสิ นี่ อ่ะดูซะ
ดูสิ
อ่ะเป็นไง อ่ะอึ้งเลยสิ
นี่
อ่า <laughs> อึ้งเลยใช่ไหม ฮะ นี่ เงินนี่นะย่าวางแผนไว้ว่า ถ้าแกทำธุรกิจที่นี่ไม่รอดย่าก็จะเอาเงินให้แกกลับไปปักกิ่งนะ หรือไม่ก็เอาไปไว้ให้แกแต่งงานเอาเป็นเงินเริ่มต้นสำหรับแก แน่นอนว่าคงไม่พอซื้อบ้านซื้อที่ดินหรอกแต่ว่าใช้ในยามฉุกเฉินได้ <laughs> อืม ย่าคิดว่าการที่หงโต้กลับไปเนี่ยก็เป็นเรื่องดีสำหรับพวกแกนะ พวกแกยังหนุ่มยังสาวรักง่ายนายเร็ว พ่อเธอไปก็ได้ลองห่างกันแต่ถ้าต่างคนต่างยังคิดถึงกันแล้วก็ งั้นก็ค่อยๆคิดว่าทางข้างหน้า จะเดินกันไปยังไง ไม่ต้องรีบร้อนหรอก เออ ย่ากับปู่แกน่ะ สร้างตัวด้วยสองมือเปล่า ในชีวิตนี้มีคติพจน์อยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือตัวเองอยากได้อะไร ต้องลงมือทำเลยอย่ารอใครมาหยิบยื่นให้ ปลุกใจลุกฮึดสู้อย่าเอาแต่หมดอะไรตายอยากเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจแล้วงั้นก็ตั้งใจกินข้าวซะ
เออ ย่าให้ผมแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรอแกซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนแล้วค่อยให้ <laughs>
แต่ว่าผมยังแปลกใจอยู่นะย่าเก็บเงินได้เยอะขนาดนี้ยังไงอะ
เออ ย่าอะนะ โทรหาพ่อแกวันเว้นวันนะ <laughs> วันนี้บอกว่าปวดหัว พรุ่งนี้บอกว่าปวดสะโพก เพื่อจะให้เอาเงินเขามาเก็บให้แกไงล่ะ
อย่า
เออ
ผมรับโทรศัพท์ก่อนนะครับเสี่ยวหวงโทรมา
เออ อ่ะ อืม
ฮัลโหลเสี่ยวหวงว่าไง
ฮัลโหลเหล่าเซี่ยทีมของร้านหนังสือเฉาหัวจะมาที่นี่ในอีกห้าวัน
อืม อืม
แน่ใจเหรอ
แน่ใจแน่ใจมาประชุมเร็ว
อ๋อได้ได้ได้ฉันรีบไป
อ๋อ
ย่าผมต้องไปประชุมที่สภาหมู่บ้านแล้วล่ะครับ
อืม อ่าอ่าไม่ได้กินข้าวอีกแล้ว เอานี่ไปกินระหว่างทางนะ
ครับ สมุดนั่นก็ให้ผมใช่ไหม
อืม ไม่
<laughs> ย่าขอบคุณครับไปละ
อืมอืม <laughs> เออ เออ เจ้าหลานคนนี้นี่เออจริงๆเลย เออ อืม
ตอนหนูอยู่ที่อินเหมียวนะ ฟ้ายังไม่สาง หนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดสดในตำบล
อืม อืมคนขี้เกียจแบบแกตื่นเช้า